สวัสดีทุกท่านด้วยครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาศึกษา วิธีการปลูก ผักตีนเป็ด ผักพื้นบ้านของเราอีกหนึ่งชนิดนะครับ ที่มากมายหลากหลายประโยชน์ด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ นี่คือ กิ่งพันธุ์นะครับ หรือยอดที่เราจะนำไปปลูกนะครับผม ให้เราดู ข้อตาของ กิ่งนะครับ ด้านล่างเนี่ย นับขึ้นมาสองข้อตาแล้วหักตรงกลาง ประมาณนี้นะครับผมหักตรงกลางให้ได้ประมาณนี้ รากเขาจะออกข้อ ข้อแรกนะครับ รากจะออกตรงนี้ และยอดใหม่เขาจะออกข้อที่สองนะครับผม ก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับ ให้เราฝัง ให้ข้อแรกเนี่ย จมลงไปในดินนะครับ เดี๋ยวเรานำร่องเขาก่อนนะครับผม เสียบพอเป็นรูไม่ต้องลึกมากนะครับ ประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ ให้ข้อแรกเนี่ย จมลงไปในดินครับผม แล้วก็ บีบให้แน่นนิดหน่อยนะครับผม เท่านี้เองครับ ปลูกง่ายมากนะครับ เดี๋ยวอีกไม่นานเราก็จะมีแปลงสวยๆนะครับผม ไว้ให้เรานั้นได้เก็บรับประทานกันครับ ไม่ต้องพรวนดินให้เหนื่อยเลยนะครับ เพราะผักชนิดนี้เจริญเติบโตได้ง่ายครับ ก็เป็นอีกหนึ่งชนิดนะครับ ที่เราสามารถที่จะ นำไปต้มผัดแกงทอดหอมอร่อยในพริบตาแน่นอนนะครับ ใบของเขาเนี่ย จะค่อนข้างกรอบนะครับ รสชาติก็จะ ออกกรอบๆมันๆนะครับผม กรอบๆมันๆ สามารถที่จะ นำไปประกอบอาหารได้หลากหลายอย่างนะครับ และที่สำคัญนะครับ เป็นอีกหนึ่งชนิดที่ช่วยต้านมะเร็งอย่างดีนะครับผม สรรพคุณเพียบเยอะแยะมากมายนะครับ สามารถที่จะ ไปศึกษากันได้ อันนี้คือต้นที่ผมนำมาปักชำไว้ประมาณสี่วัน เดี๋ยวผมจะให้ดูการเดินของรากเขานะครับ ได้ยินเสียงรากหักด้วยนะครับ นิดนึงนะครับ นี่นะครับขาวๆ เริ่มออกแล้วนะครับ เริ่มออกแล้ว เขาจะออกตรง ข้อแรกนะครับผม ข้อแรกที่ฝังลงดิน นะครับ ขาวๆเล็กๆกำลังมานะครับ อ่า คราวนี้มาดู ดูตรงยอดนะครับ ที่เขา กำลังแทงยอดขึ้นมา อันนี้คือรากนะครับ ราก เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูยอดนะครับ ยอดเล็กๆที่กำลังแทงขึ้นมา อันนี้เป็นรากอีกฝั่งหนึ่ง ยอดนี่ครับ ยอดเล็กๆ ตรงนี้ครับผม เห็นไหมครับ ยอดเล็กๆ ที่ปลายนิ้วชี้ผมชี้เนี่ยครับ เขาจะค่อยค่อยแทงขึ้นมานะครับ รากข้อที่หนึ่งยอดออกข้อที่สองนะครับผม เดี๋ยวปักไว้คืนนะครับ ประมาณสี่วันเท่านั้นนะครับ สามถึงสี่ วันเท่านั้นจะเริ่มแทงรากออกมา เดี๋ยวให้ดูอีกหนึ่งกิ่งนะครับ อันนี้ก็ยอดเขียวๆแทงขึ้นมาแล้วนะครับ รากเขาจะกรอบหักง่ายมากนะครับผม อ่า อันนี้เราจะเห็นรากฝอยสีขาวๆเลยนะครับผม อันนี้รากจะออกเยอะหน่อยนะครับ ปลูกง่ายครับ ปลูกง่ายเพียงแค่เราปักชำเอาไว้นะครับ นับข้อนะครับ ให้ข้อที่หนึ่งลงดิน ข้อที่สองจะเป็นยอดออก วันนี้ขอบคุณทุกท่านมากที่รับชมครับ ขอให้มีความสุขทุกท่านครับ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ